望你余生涉水而去的孤独。
เฉียนส่งข่าวการศึกมาคุณชายน้อยถูกหูคู่ทับขวาจับตัวไปแล้วขอรับ
อะไรนะ
คุณชาย
ชิงไห่กง ข้าติดค้างท่านหนึ่งชีวิตต้องคืนให้แน่ ท่านคือวีรบุรุษผู้หนึ่งฉวยโอกาสลงมือตอนวุ่นวายจนใจจริงๆโปรดอย่าตำหนิข้าเลย
คุณชาย ชิงไห่กง
ด้านนอกเป็นยังไงบ้าง
เป็นดังที่ชิงไห่กงคาด หลังจากศัตรูขึ้นฝั่งก็สูญเสียกำลังรบไปมากทัพเราฉวยโอกาสโอบล้อมแทบจะตายทั้งหมดและยังมีเรือศัตรูที่ยังไม่ได้เข้ามาในอ่าวจันทราหมายหลบหนีกำลังสกัด
คนของเราเป็นยังไงบ้าง
เรียนชิงไห่กงเราจัดการวางกลไกกับกับดักไว้แต่แรกด้านเราสูญเสียน้อยยิ่ง ชิงไห่กงอาการบาดเจ็บของท่านเป็นไงบ้าง พักผ่อนให้มากหน่อยจะดีกว่า ผู้น้อย ไม่รู้ว่าซิวเฟิงซุกซ่อนจิตใจทะเยอทะยานไว้ จะตรวจสอบทุกสิ่งของเขาโดยด่วน
ชิงไห่กงจะหุนหันไม่ได้นะขอรับ
ระวังอาการบาดเจ็บ ชิงไห่กง ตอนนี้มีเรือศัตรูมาสองเส้นทางทางหนึ่งไปทางนี้ อีกทางหนึ่งไปทางนี้ เรือศัตรูสองเส้นทางต่างหลบหนีไปทะเลลึก
เส้นทางหนึ่งถึงตรงนี้ เส้นทางที่สองติดตามจู่โจมเส้นทางที่สามตัดขบวนตรงกลางก่อนอาทิตย์ขึ้นทำลายทัพศัตรูให้ราบ
ขอรับผู้น้อยจะสั่งการเดี๋ยวนี้
ไห่ซื่อ จะต้องยืนหยัดไว้นะ เรื่องที่ข้าบาดเจ็บห้ามบอกคนนอกเพื่อไม่ให้เสียขวัญ
ขอรับ ด้านหวงเฉียนระยะทางไกลอาการชิงไห่กงไม่หายดีจะเดินทางไกลผู้น้อยเป็นห่วง
ไม่ต้องห่วงหรอก วันหน้าพบกันใหม่
น้อมส่งชิงไห่กง
อืม เจ้า เจ้า